มีสร้อยคอทองคำให้1เส้นสำหรับมวยคู่เอกผู้ชนะ วันนี้ก็ระหว่างแสนชัยเหมือนกันนะครับแต่ว่าแสนชัยเกียรติสุภัตรามวยคู่เอก จะชกกับฉัตรพลเดชรัตน์ก็แชมป์มวยรอบฉลามบุกคนก่อนเป็นคู่เอก
ครับแล้วก็อย่าลืมครับทุกเช้าตรู่อย่าลืมอ่านเสียงพิมพ์ไทยครับ สืบเสาะเจาะลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่งต้องอ่านเสียงพิมพ์ไทยครับ
รายการมวยในศึกวันทรงชัยนัดพิเศษในปลายเดือน 28แหมมีมวย2คู่เอกนะครับเทิดเกียรติต่อน้ำหนักให้ไพโรจน์2ปอนด์132 กับ 134 และก็น้องบนน้องกี่พยุทธจะต่อให้กับโอโรโนถึง4ปอนด์นะครับ132 กับ 136 ตอนนี้มวยรอบฉลามบุกยกที่1เริ่มแล้วนะครับฝ่ายแดงคือแสนชัยจะสั้นจะเตี้ยกว่าแล้วก็ผิวคล้ำกว่าด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวปากใต้ครับในกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงพบปะสังสรรค์เพื่อฟื้นฟูประเพณีงานบอลทักษิณเป็นงานทักษิณสัมพันธ์ในวันที่ 9 มีนาคมณเวทีสวนอัมพรเวลา 18.00 น.เป็นต้นไปครับ
มวยรอบฉลามบุกน็อกเอาท์นะครับใครแพ้ก็ตกรอบทันทีไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นประกบไว้แล้วถ้าบอกน้ำหนักเกินหรือว่าถอนออกไปแล้วก็โดนตัดสิทธิ์แล้วก็ตกรอบไปเหมือนกันฉะนั้นมวยรอบนี้ฉลามบุกน็อกเอาท์ใครแพ้ก็ตกรอบทันที นักมวยฝ่ายแดงคือแสนชัยนี่จากบุรีรัมย์นะครับทายาทของแสนเชิงและก็ปืนไทยนะครับฝ่ายน้ำเงินมาจากลำปางนะครับฝ่ายน้ำเงินมาจากลำปางก็คือดาวอุดร ส.สุชาติ
ครับคู่นี้เป็นมวยรอบฉลามบุกน็อกเอาท์นะครับ คนแพ้ไม่ต้องไปคิดครับตกรอบทันที เอาแต่ผู้ชนะเท่านั้นเองนะครับเข้าไปเจอกันในรอบที่สอง ดาวอุดรนั้นจะได้เปรียบช่วงชกครับเป็นมวยซ้ายหุ่นหล่อเหลาครับ แสดงหนังได้สบายๆส่วนทางด้าน แสนชัยนั้นไม่ต้องพูดถึงครับ ดำเมี่ยมจากสุรินทร์ครับ รายนี้ทราบว่าเป็นหลานชายของใช่ไหม
แสนเชิงครับ
แสนเชิงกิจสินชัยนะ
ฝ่ายน้ำเงินนี่มาได้ช่วงครับได้รูปมวยแถมรูปหล่อกว่าอีกต่างหากครับ ประเภทพวกต้นจัดครับ
แสนชัย แสนชัยนั้นมาจากบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์เมืองมวยเหมือนกัน ติดเข้าไปครับเป็นมวยที่ ไม่มีการหนีแสนชัยนี่เดินหน้าอย่างเดียว ดาวอุดรจังหวะครับเข้าวงในไม่เล่นด้วยผลักออก แสนชัยนะต้องในครับ มวยเข่าอาชีพ
ครับก็
และแข้งขวาหนักหน่วง
คงจะรู้ว่าฝ่ายแดงนี่เป็นมวยเข่าอาชีพเลยไม่ขอเล่นด้วยเข่าของคุณผมไม่สนผมเล่นนอกดีกว่า ก็ ต้องขยับเข้ามาตลอดต้องติดครับทางด้านแสนชัย จิระเกรียงไกรนี่ วงนอกจะเห็นว่าทางด้านดาวอุดรนี่จะมีภาษีกว่า พยายามออกเหลี่ยมครับออกซ้ายออกขวาออกฝีมือ
ครับเป็นมวย
จะออกได้ตลอดหรือเปล่า
ช่วงดีครับจังหวะใช้ได้ ลูกเล่นแพรวๆครับ แต่ว่าต้นจัดต้นดี แต่ปลายจะมีแผ่วไหมวันนี้
แล้วก็แฟนมวยในสนามวันนี้ก็แน่นไปหมดครับ
ครับ และมวยไทยเรากำลังเป็นที่นิยมสำหรับชาวต่างประเทศนะครับ มาทัวร์เมืองไทยนี่ไม่ดูมวยไทยนี่ก็เหมือนกับไม่ได้เที่ยวเมืองไทยเหมือนกัน
แล้วโดยเฉพาะในระยะนี้มาแฟนมวยชาวญี่ปุ่นนี่มากันเพียบครับไม่ว่าจะเป็นราชดำเนินหรือลุมพินี ว่ากันต่อยกที่2ครับ
โอ้โหโดนหมัดเข้าไปนะครับหมัดซ้ายมาสักครู่นี้แสนชัยถึงล้มทั้งยืน แต่กรรมการธนงไม่นับครับให้โอกาส
เข้าลำบาก
เพราะว่าลุกเร็ว
ดูแล้วเข้าลำบากครับแสนชัยพยายามจะเข้าตลอด ดาวอุดรก็จุกจิกจุกจิกอยู่เรื่อยครับอาศัยตัวใหญ่กว่า มีทิ่มซ้ายตรงมีลูกถีบสกัด สร้างความลำบากใจให้กับแสนชัยครับซึ่งเข่าอาชีพ ตีได้หรือเปล่า แต่หนทางยังอยู่อีกไกลครับ ไม่เป็นเป้านิ่งครับทางด้านแสนชัยนี่ทางด้านดาวอุดรฮะ ฝีมือมาแข้งซ้ายลูกนี้ ยกบังครับแต่ตัวเองเสียหลัก
หมัดซ้ายครับทิ่มตรงๆเป็นหมัดลักไก่นะครับดาวอุดร วงใน
ครับดูครับว่า
ล็อกล่างแสนชัยตีดาวอุดรผลักออก ไม่ปะทะด้วย
ไม่ ครับไม่เล่นด้วยครับวงในฉันเล่นวงนอกดีกว่า แล้วก็วางแข้งซ้ายต่อยซ้ายตรงอีก พยายามโต้ด้วยขวาครับแสนชัย นี่ต่างฝ่ายต่างติดบัง ก็ดูการชกของดาวอุดรแล้วก็ชกแบบสบายๆครับ ช่วงชกได้เปรียบ หรือว่าได้รูปมวยแถมรูปหล่อกว่าอีกต่างหาก พยายามนำ
แสนชัยยังขยับเข้า ไม่ละความพยายามครับโดนเข้าไปหลายฉาด ยังขยับเข้าไปอีก พยายามครับความพยายามเป็นเยี่ยม ยังหาทางอยู่ครับ ยังหาเหลี่ยมไม่เจอเหมือนกันโดนแข้งซ้ายจับแล้ว ตัดไถลูกนี้ กรรมการธนงเตือนครับว่าอย่าใช้ขัดนะครับใช้ตัดได้ เข้าไปใหม่ครับแสนชัย ดาวอุดรแทงด้วยเข่าซ้ายดักเข้ามาต่อยซ้ายลักไก่แล้ว
โดยเฉพาะซ้ายตรงของทางด้านดาวอุดรนี่ต่อยออกมานี่กันยากครับทางด้านแสนชัย ยังไม่ถนัดครับไม่ว่าจะเป็นแข้งขวาหรือเข่าวงไหนยังทำดาวอุดรไม่ได้ครับเอาละครับมากับหลวงพ่อยันอีกต่างหากครับดาวอุดร จับคอเด้งได้ไหมพยายามหาเหลี่ยม ต่างฝ่ายต่างหาเหลี่ยมครับไม่ถนัดครับ เอาลงล่างบ้างแล้วก็ใช้เหลี่ยมเทเอาทีเดียวแสนชัยลงไปอยู่ล่าง
ครับ โดนว่ากล่าวนิดหน่อยครับลูกนี้ กรรมการธนูบอกอย่าใช้ขาขัดเขา แสนชัยเริ่มตีครับประกบใน ดาวดอนถีบยันไว้ไม่ให้เข้า เป็นยังไงไหวไหมยกนี้ยกที่3ครึ่งทาง
ต้องเร่งให้ไวกว่าเก่าครับทางด้านแสนชัยนี่
แสนชัยเดินครับยัง
นะ เพราะหลังจากที่2ยกผ่านมาแล้วจังหวะฝีมือดูจะเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับดาวอุดรชื่อดาวอุดรแต่อยู่ลำปางนะครับ
ครับ เป็นมวยมาจากห้างฉัตรนะครับจังหวัดลำปาง มาโดดเข้าไปครับ แสนชัย
มัดแขน
ดาวดอนล็อกไว้ ล็อกมือไว้ครับไม่ยอมให้แสนชัยประกบได้ แสนชัยขยับเข้าหาเดินเข้ามาดาวดอนจิ้มซ้ายแทงเข่าซ้าย
เข้าลำบากครับทางด้านแสนชัยนี่แต่ก็ต้องเข้ายิ่งอยู่ห่างนี่ยิ่งลำบากครับ ดูว่าจะตีได้หรือเปล่า มวยเข่าแต่เจ้าตัวเล็กกว่าอีกนี่เป็นมวยรอบนะครับต้องเรียนให้ทราบผู้แพ้นี่ตกรอบไปเลย110 ปอนด์ครับมวยคู่นี้สู้กันที่ตรง110 ปอนด์ เอาละครับเอาละครับเริ่มมีเสียงเฮฮา พลังเข่าเริ่มออกแล้วครับแสนชัย ไม่ยอมเล่นในด้วยครับพยายามดันหน้า
ครับ
เอาลัดปีกลงล่าง
แสนชัยก็พยายามโหนครับ โหนมาตีให้ได้เบียดมั่งโหนมั่งส่วนดาวดอนนั้นล็อกไว้แน่นเลยครับ เรียกว่าประชิดติดตัวไว้ ไม่ให้แสนชัยตีเขาได้ถนัด
ยังไม่แน่ครับถ้ายุบถ้าย่นเหี่ยวมาเมื่อไหร่นี่เสร็จทันทีครับทางด้านดาวอุดรนี่ เพราะทางด้านแสนชัยนี่เป็นที่ทราบอยู่แล้วประเภทพวกปลายแรงครับ ลายนี้นี่พละกำลังนี่เหลือเฟือ
พยายามเบียดครับเพื่อจะตีเข่าสำหรับแสนชัย ดาวอุดรก็โต้ด้วย พยายามโต้มาอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับถ้าเล่นวงใน
คนหนึ่งได้เหลี่ยมครับฝ่ายน้ำเงินนี่ดาวอุดรได้เหลี่ยมได้แรงก็ต้องแสนชัย ต้องเหนื่อยหน่อยวันนี้ เอาละครับ ต่างฝ่ายต่างสวนหมัดกันคนละหมัด คำละแทง ลูกนี้สวยงามครับแข้งขวา แข้งขวาเข้าไปอีก ถ้ายุบถ้าย่นเมื่อไรนี่มีสิทธิ์เหมือนกัน การเรือนเพชรครับออกมาสู้กันใหม่กลางเวที
ยังเบียดครับ ถึงแม้ว่าจะโดนอาวุธแต่แสนชัยก็ยังเบียด ประกบตีให้ได้ ปลายยกจะตีได้ไหมล็อกล่าง ยังตีไม่ได้ครับดาวดอนขัดไว้แสนชัยตี ดาวดอนโต้พยายามล็อกล่าง แสนชัยเหนียวมา กดมาเริ่มอ่อนลงมาครับ ดาวดอนเริ่มย่อลงมาบ้างแล้ว
ถ้าตัวใหญ่นี่ย่อลงมาหาตัวเล็กนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกัน ไม่ขึ้นคอครับเป็นฝ่ายรับปีกแล้วก็ใช้เหลี่ยมทุ่มเอาทางด้านแสนชัยลงไป หมดยกที่3
ในรุ่นเวลเทอร์เวท 147 ปอนด์คือโพไทยชอไวคุณ ซึ่งเป็นเทรนเนอร์อยู่ฝ่ายน้ำเงินดาวอุดร ส.สุชาติขณะนี้นะครับ น้ำหนัก 110 ปอนด์แต่ว่าโครงสร้างหรือว่ารูปร่างแล้วนี่ยาวเลิกเกินสูงด้วยนะครับ แล้วก็มีแข้งซ้ายโดยเฉพาะปลายยกเตะยงทั้งแสนชัยทีเดียวนี่จุกเลยทีเดียวไม่กล้าเดินเหมือนกัน
ครับมาว่ากันต่อยกสุดท้ายครับ
มวยรอบฉลามบุกน็อกเอาท์นะครับ สำหรับนักมวยที่ขึ้นชกครับโดนหมัดเท้าเข่าศอกคู่ต่อสู้แตกเป็นแผลเล็กแผลใหญ่ฉลามมอบทันทีครับ 2,000 บาท ฉลามเคียงข้างลูกผู้ชายอย่างคุณครับ
ครับโดยเฉพาะปลายยกที่4นี่แหม รับไปเยอะครับทางด้านแสนชัย จิระเกรียงไกรนี่ก็น่าเห็นใจแล้วครับ ก็พยายามเต็มที่แล้ว วันนี้มวยตัวใหญ่ได้เปรียบครับแต่น้ำหนักเท่ากันครับ110 ปอนด์โครงสร้างนี่ใหญ่โตครับดาวอุดร ส.สุชาติ ไม่ว่าจะเป็นแข้งซ้ายเข่าซ้ายวันนี้ทำงานได้ดีครับเล่นเอาปลายยก4นี่แสนชัยถึงกับยุบยุบย่าไป อย่าลืมครับแล้วอย่าลืมครับในวันพรุ่งนี้ศึกฉลามเสือ ที่เวทีมวยหนูน้ำหัวหินครับ เป็นรายการมวยที่ ในวันอาทิตย์ครับอาทิตย์ในวันอาทิตย์ที่ 26 นะ ศึกฉลามเสือที่เวทีมวยหัวหินครับดูคู่เอกสกาวเดือนเดชรัตน์กับเนินทองสิงห์คีรีเป็นคู่เอก ยกสุดท้ายครับ แต่ก็ยังไม่ย่อท้อครับทางด้านแสนชัยนี่ จากเข่าเน้นมาใช้หมัดบ้าง
ครับ ดาวอุดรนะผวาเข้ากอดไว้เรื่อยใช้ลูกแท็กครับยังลักบี้เลย คือพยายามกอดแน่นไว้ ไม่พยายามปะทะด้วย ไม่ยอมเสี่ยงแล้วครับดาวอุดรว่าอย่างนั้น วงใน ใช้จังหวะครับควบคุมสถานการณ์ แสนชัยก็พยายามเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง พอเหนื่อยแล้วก็ไม่เข้า ก็คงจะตกรอบไปนะฮะแสนชัยเพราะว่ามวยรอบนี้ ไม่มีการวนเวียนนะฮะ
ครับมวยรอบนี้
ผู้แพ้ตกรอบทันที
มวยรอบฉลามบุกน็อกเอาท์แพ้ก็ตกรอบทันทีไม่มีอุทธรณ์ฎีกาใดๆทั้งสิ้นเลยทีเดียว อย่างวันนี้ทางแสนชัยนี่ดูแล้ว เรียกว่าสั้นกว่าแล้วก็ลงทุนด้วยนะครับ ตัวก็เล็กดาวอุดรนี่ตัวใหญ่น้ำหนักคุมได้ดีเหลือเกิน มามวยรอบฉลามบุกนี่110 ปอนด์ถ้าบอกว่าเสริมให้ กินแคลเซียมเสริมกระดูกให้แข็งแรงแล้วก็หัวใจนี่เพชรฆาตขึ้น แล้วก็น้ำหนักไม่คุมเยอะเป็นมวยที่อันตรายในรอบนี้อีกคนหนึ่งเหมือนกันคุณสมมาตรนะครับ
ครับ ก็ต้องจับตากันดูต่อไปครับสำหรับดาวรุ่งดวงใหม่ๆในมวยรอบฉลามบุกนะครับน็อกเอาท์ แล้วก็เป็นมวยดาวรุ่งประจำศึกศิลปะมวยไทยในขนมต้ม ปี 2538 ครับคงจะมีพังงาดขึ้นมาหลายคน ดาวอุดรเลย แล้วก็ อย่างแสนไกลนี่ก็แสนชัยนี่ก็อย่างว่าแหละครับแพ้ก็ไม่ไปไหนนะครับ เดี๋ยวก็เอามาต่อยกันอีก
ก็ใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับทางฝ่ายแสนชัยก็เบื่อแล้วเหมือนกันเพราะว่าเข้าเท่าไหร่ก็เข้าไม่ได้ กรรมการธนงพุ่มพาณิชย์หรือว่าเรือนเพชรสิทธิ์วัดหนัง ตามกติกาต้องรับใบคะแนนจากกรรมการข้างล่างทั้ง3ด้าน แล้วก็คงจะไม่มีปัญหานักมวยฝ่ายน้ำเงินนะครับดาวดอนส.สุชาติ ชนะคะแนนแสนชัย จิระเกรียงไกรเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง